มา เราสวัสดีกันอีกครั้งครับ นี่นะครับ จากที่ผมเปิดคลิปไปแล้วในค่าย เราก็มาถึง XMAX สองพันยี่สิบสาม นะครับของน้องปอนคนนี้
ครับ
ที่ขับ pcx คนเดิม บอกแล้วว่าป้ายยาได้ผล เอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะ เดี๋ยวผมพูดเรื่องข้อมูลทางเทคนิคก่อนนะครับ XMAX ก็ ตัวนี้จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ทั้งหมดนะครับ จากตัวเก่า ไม่มีอะไรเหมือนเดิม แต่ว่ามีเหมือนเดิมหนึ่งอย่างก็คือ โครงแล้วก็เครื่องยังเป็น สามร้อย บล็อกเดิมนะครับ จากที่ผมสอบถามทีมงานมาหลายคนแล้วก็ได้คำตอบว่าเครื่องบล็อกนี้รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ Yamaha แล้วก็สามารถปรับแต่งแล้วก็จูนได้เยอะ ค่อนข้างหลากหลายนะครับของช่างไทย ในตัวนี้นะครับ ตัวเบาะเดิมเนี่ย ตรงนี้มันก็จะแคบลง แต่ตรงนี้น้องไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นของร้านแจ็ค เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันอีกทีนึง ส่วน ไฟหน้าไฟท้าย เปลี่ยนใหม่หมดเป็น แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟ Daytime Running นะครับ แล้วก็มีจอแสดงผล ซี เอฟ ที สองชั้น ตรงนี้ก็จะเป็นการบอกรายละเอียด อืม ประมาณนี้ เราก็ต้องกดติ๊กถูกก่อน มันเป็นเครื่องหมายถูก ตรงนี้ก็จะเป็นรอบนะครับ เราสามารถมีเมนูอะไรเยอะแยะไปหมด เพื่อนๆ ลองไปหาดูในคลิปที่เขาทำไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะ เป็นจอสีนะครับ ในตาตาตาผมดูเนี่ย สวยนะ รู้สึกว่ามันสวยเลยแหละ โอเค แล้วก็ เพิ่มเติมนิดนึงก็คือก้านเบรก ก้านเบรกตรงนี้ เขาบอกว่าเขาพัฒนามาใหม่ พัฒนามาใหม่จากตัวก่อน เหมือนว่าให้เรากำเบรกได้กระชับมากขึ้น เหมือนร่องนี้มั้ง ร่องตรงเนี้ย โอ้ เขาว่านะครับ ผมไม่ได้ว่า แล้วก็มีในส่วนของแผงคอ แผงคอเป็นแผงคอสองชั้นเหมือนเดิม แต่องศาของมัน รู้สึกว่ามันเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะออกมาหน่อยประมาณเนี้ย แบบนี้เลย ตัวเก่ารู้สึกจะหุบไปอย่างนี้ แต่ตัวนี้จะออกแบบนี้ เออ อัปเดตแผงคอใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเขาทำอะไรไปบ้าง เริ่มจากข้างหน้านะครับ ปอน ชิวหน้าเนี้ย มันเป็นชิวตัวเดิมกับ XMAX ไหม XMAX ตัวเก่าใส่ได้ไหม
อืมพูดไม่ได้อะน่าจะไม่น่าจะไม่ได้นะ
น่าจะไม่ได้ พอตอนไปซื้อแล้วบอกเขาว่าไง
อ่าตัวใหม่ของตัวใหม่มีเลย
XMAX ตัวใหม่ มีเลย อันนี้มันปรับระดับได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ปรับกันหรอก ข้างหน้าก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีน็อต เยอะอยู่ น็อตเลสนะคมไหม
มีงานถุงมือด้วย
โอเค นี่นะน็อต น็อต ต่อมาก็มี อันนี้เพิ่มเติมหรือว่า
สติ๊กเกอร์
เป็นสติกเกอร์ หาจากไหน Lazada เหรอ
ใช่
เหมือนมันจากลอกๆว่ะ อืม โอเค ตรงนี้ก็ยังเปิดได้ปกตินะครับ ตรงนี้ล็อกได้ ตรงนี้ล็อกไม่ได้ นี่เล่นของด้วย แล้วก็มีเบาะปาดสีฉูดฉาด เป็นสีเดียวกับล้อ แล้วก็เป็นสีเดียวกับโลโก้นะครับ เบาะเดิมตรงนี้จะเป็นโลโก้ XMAX แต่นี่เป็นเบาะแต่งสองตอนแล้วของร้านแจ็ค ราคาประมาณ
สามพันรวมส่ง
สามพัน บาทรวมส่ง อ่า ตอนนี้น้องเขาก็ยังเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ยังยังไม่ได้ทำอะไรเยอะ ส่วนท่อนี้ก็ยังรอของอยู่นะครับ ยังยังไม่ได้เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูแล้วกัน แล้วก็มีน็อตค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ อันนี้มีกันดีด มีเลเซอร์ XMAX สามร้อย นะครับ ก็หาได้ทั่วไปใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นแกสซี่ตัวใหม่หรือเปล่า
อ่าไม่แน่ใจน่าจะเป็นตัวรองท็อปครับท็อปสองจุด
ผมก็ไม่แน่ใจว่าซึ่งมันจะมีตัวใหม่ออกมา อันนี้ความยาวเท่าไหร่
สามสามศูนย์
สามร้อยสามสิบ อื อันนี้คู่เท่าไหร่เนี่ยปอน
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบครับ
อ๋อสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบอ๋อไอตัวท็อปรู้สึกว่ามันจะเจ็ดพัน เจ็ดพันหรือหกพันเก้านี่แหละ อืม แล้วก็เป็นยางติดรถนะครับ ดันลบ ใครได้ไปก็ขับระวังระวังหน่อยนะ มันไม่ถูกกับน้ำนะ แล้วก็ล้อสีน้ำเงิน อืม แล้วก็มี อุด เขาเรียกว่าปิดดุมแล้วกันนะ เออ โอเค แล้วก็ข้างหน้าโหลดไหม
โหลดสองนิ้วสองครับ
โหลดสองนิ้วสอง เดี๋ยวเราไปดูทรงกันข้างนู้น ทรงรถก็ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็มี พวกน็อต เลด จริงๆ ตอนนี้มันออกมาใหม่ ทุกคนก็ดูว่ามันไม่สวยใช่ไหม ผมก็ยังดูว่ามันไม่สวยเลย แต่เออพอเอามาจับมันมาตกแต่งมันก็โอเคนะ ดูแบบสวย ถ้าข้างหน้าได้ลงอีกสักนิ้วนึงเนี่ย น่าจะสวยเลยพอดี โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปขับดูนะครับว่า feeling มันแตกต่างอะไรกันเยอะไหมกับ เอ ดี วี นะครับ โอเคครับ มา โอเค ผมเอากล้องติดหมวกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองไปขับดู สักหน่อยนะครับ ดูอัตราเร่ง
ปิด
กลัวไหม
ปิดคลิปด้วย
รถมีประกันไหมเนี่ย
มีครับมี
ผมไม่เคยขับ XMAX มาก่อนเลยนะ ทุกคน ทำไมมันปิดยุ่งยากจังวะ มันไม่มีปุ่มแยกเหรอ
ไม่มีครับ ต้องเข้าเมนูอย่างเดียว
โอ้โห feeling การนั่งก็ คล้ายๆกันกับ เอ ดี วี แต่ยังก็ยังรู้สึกว่ามันอ้วนหน่อย
สีแดงพี่สีแดง
ไหนข้างบนนี่เหรอ
ครับ
โอเค เฮ้ยโช้คนุ่มว่ะ
รู้ไหม
นุ่มโช้คหน้าโคตรนุ่ม เฮ้ยโช้คหน้านุ่ม แล้วก็เบาะนุ่ม เบาะรู้สึกนุ่มนะครับ <coughs> เออ แล้วก็การวางมือวางแฮนด์กับไหล่เนี่ย ถือว่า ผมว่าขับสบายเลยนะ อัตราเร่งแรกเหรอ ไม่ใช่ได้นะ ปิด traction อ่ะ เบรกหน้ารู้สึกว่ายังตึงๆอยู่ แต่ ตรงชิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรให้มาบังเรา รู้สึกว่าลมปะทะได้เยอะนะ มาอยู่นะ รถเบาครับคุมง่าย ตำแหน่งไฟเลี้ยวที่มือซ้ายอยู่สูงมานิดนึง โอเคเราจะไม่ขับเร็วนะรถของคนอื่นเขา โช้คหน้าถือว่ายังนุ่มนะเพราะว่าโหลดมาแค่สองนิ้วครึ่งเอง feel ดีไหม feel ดีครับ วัยรุ่นน่าจะชอบ อืม ซึ่งผมมาบอกไม่ถูกว่าผมไม่เคยขับ XMAX มาก่อน พอขึ้นมาขับจริงๆรู้สึกเบา เบากว่า เอ ดี วี แล้วก็ผ้าของเบาะ ผ้าของเบาะรู้สึกว่านั่งหนึบดีหนึบตูด ของผมอ่ะดันเอาไอ้นั่นไปเช็ดอะดิแว็ก มันเลยลื่น แต่รู้สึกว่ามันโอบตูดดีนะครับ หมายว่าผมตูดใหญ่นะ อ่า ถ้ามีข้างกับท่อนี่น่าจะวิ่งดีกว่านี้นะ สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะ ว่านะ โช้คหน้าดีนะ ไม่ค่อยกระเทือนขึ้นมือเลย จอเลยครับ วัดรอบ ยังจาบ อ๋อไอ้นี่ อืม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  ไม่รู้เรื่อง อ่ะเรากลับมาเรื่องของเรามา feel ดีครับ feel ดี ถือว่า ค่อนข้างว้าวนะสำหรับผม ค่อนข้างว้าวสำหรับผม อืม เฮ้ยเขาทำอะไรกันน่ะ ยิ้มแลปอน ต้องตัดลงคลิปด้วยไหม
วิวดีจัดบอกตรง
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียด ก็ประมาณนี้ ส่วนถ้าน้องเขาไปอัปเดตอะไรมา เดี๋ยวก็ ค่อยมาถ่ายลงช่องอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวลาไปก่อนตรงนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ